ล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะ ตามด่วนนะคะ ตามด่วน เกิดอิหยังขึ้นกับรถน้องนะคะ พี่น้องไปเบิ่ง ตอนนี้หลังเวทีก็กำลังเตรียมขนนะคะ โอ้ รถอีหล่าติดลม
ผมว่าที่จริงดอกเลยไปหันที่มันแข็ง
อีพ่อสวัสดีค่ะ เป็นหยังล่ะ
รถฟรีนะเดี๋ยวรถฟรีซื้อเบิ้งไงสองคัน
บ้านเฮาเอิ้นรถจมแต่ว่าทางศรีสะเกษเพิ่นว่ารถจม
รถจม รถจม
อืม
จมล่มเลยบ่
รถฟรี
มีพี่น้อง รถน้องข่อย มันมื่นบ่พ่อ
แมนมันล้อฟรี มันติดใต้ท้องมันติด
สองคันเลยค่ะพี่น้องค่ะ รถขนอีหยังล่ะ โทษด้วยค่ะ มีมาบ่ได้ มันลมตัวนี้พี่น้อง มี รถน้องผู้ขาติดลม ขึ้นบ่ได้เลย ตรงนี้ รถติดลมเดี๋ยว มันกำลังหาแนวมาดึงค่ะพี่น้อง เอารถใหญ่มาดึง ฟรีทั้งสองคันเลย มันอุ้มน้ำ ดินมันอุ้มน้ำค่ะพี่น้องค่ะ มันลม เออ รถอีหล่าติดลม เสียวรถใดไปดึงพ่อ รถคันนี้บ่
เอาหนูเอาไปสุก
เขาเอาน้ำมัน
เอารถ
ยาวไปนู่นแล้วก็
มี
เติมไฟ
เอาเดินหน้าเอาหน้าดึงก็ได้มั้ง
โอ้ย คันนี้ เอารถอุ้งอิงไปไปดึงรถอุ้งอิง
มันเป็นน้ำมันของทหารเขาเอามาให้เป็นแมคโคร
ใหม่เอี่ยม
ก็จะเรื่องไงวะ
รอป้ายทะเบียนคันนี้ยังไม่มาค่ะ
อ๋อนี่น้องป๋อมแป๋มไม่ได้ขึ้นเวทีหรือเปล่า
เนี่ยได้นาไป
ค่ะ
เนี่ย
วันนี้ได้ขึ้นอยู่ค่ะ ว้ายตกตม
ไม่ได้ขึ้นเวทีใช่ไหม
ไม่น่าจะออกไว้หัวทั้ง
เขาเจ้าเกตทางใหม่ว่าซั่น ดินมันก็เลยเป็นซั่น
ใส่
เออ
มันบ่ได้เกี่ยวกับทาง
เออเท่คนเกียรติ
บ่
เอา
มีคันนี้ก็ฟรี
โอ้ไปเลยเหรอ เออแมนกว่า
โอ้ยอย่ารถใหญ่ไปจมน้ำกันเบิด
พูดมันต้องเรียนว่าคุณ
อุ้ยอุ้ย มี
ใหญ่ก็จะฟรีคือกันแหละดูแล้ว
ว่ารถใหญ่ไปบ่ได้ดอก
มันบอกออกจากในไฟนี่ มันแข็งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาลงรอมันสุด
ถอยยาว
ไม่ได้ข้างเลย
มันจะไปฟรีข้างในวะเหรอมันมี
ที่ข้างอยู่
ดินมันอุ้มน้ำคัก
อย่าออกจากไส้เนี่ยเพราะว่าไส้เนี่ยมันแข็งเดียว
แต่พวกหนูมาพวกหนูก็ลมอยู่หั่น
ว่า
ว้าวว้าว
สิ้นเดือนนี่ก็หนาวแล้ว
ไปหมดเลย
โอ้โอ้ โอ้
ไปนั่งยังไงนะ
โอ้ยบ่ได้ดอก
เอาเปลี่ยนแผนเรา
บอกว่ารถใหญ่ไปไปติดเนี่ย
ได้ครับ
ไปเกณฑ์คนดีกว่าไป พอแล้วพอแล้ว
เอารถไถหน่อยดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้
เอาคนก็ได้คน
พอก่อนพอก่อน
หลายๆคนได้ครับไปฟรีคือกันทีเนี้ย
เอาคนดีกว่า
เจ้ากลับไปเอารถทหารไป
แล้วรถเกียร์ทหาร
ไปไปเกณฑ์คนเกณฑ์คน
เอาคนมาจาก
แล้วคันนั้นสิเหลือตินั่น รถคันนี้มันสิเหลือบ่
เอารถป๋อมแปมไม่เดิน
มีรถบ่ไปไปดึงว่าซั่น
เรื่องไงพอเนี่ยรถพ่อพี่ลง
รถบ่ติดลม
จะใส่ว่าแน่รถพ่อดีลม
รถใหญ่ก็ไปบ่ได้รถใหญ่ก็ฟรี ไปดึงได้บ่นี่มันดึงบ่ได้แล้ว
อันนี้ป๋อมแปมไม่เข็น
ไม่เข้าเดียวนั่นด้วย
เจหนูไปยู่รถให้หนูไปขุดดินออกจากใต้ท้องรถสิดีกว่า
เอาถอยหลังดีกว่า
เดี๋ยวไปเรียกคนมาหลายๆ
มันออกหัวทาง
ไอ้คนประกาศไม่เลยขอความ
เดี๋ยวไปเรียกคนก่อน
เอิ้นด่วนค่ะพี่น้อง
รถติดลม
รถอีหลาติดสเกิร์ตข้างล่าง
เพื่อที่ว่าซุกจะรถตู้เป็นบ่ รถปล่อยยังไงบ่
ห้าห้าแปดแต่ของพ่อแม่นบ่
ต้องไปเอิ่นต้องเป็นไปขอความร่วมมือนำเพิ่นบ่ เพิ่นไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นก็สิซุกซอยแต่รถคันนี้ก็ติดลมค่ะพี่น้อง โอ้ย
เอาเจ้าไปสู้ขั้นอยู่ก่อนไป อย่าเดียดหลายนะอันเดียดหลายลง
ฟรี มันสิลมกว่าเก่า
เพราะว่าน้ำหนักมันเบามัน
บางบุญน่ะมันลงแล้ว
บ่ได้บ่ได้เลย
มาแล้วอย่าดิ้นอย่าดิ้นเอาไว้ก่อน เอาละเอาละ รถไถมากอะเอาเอายึดติดบอกกันเลย เอารถไถ ที่นี่สีมันที่
มีออกบ่ได้จักคันบัดนี้พี่เล่เฮาก็ออกบ่ได้ รถคันนี้ติดลม
จะได้ถอยตัวบัดนี้เขาจะได้เข้ามาได้
พอพอมัวแล้วพี่นะ พอมัวตรงนั้นพี่แล้วบัดนี้ รถเที่ยวกว้างเลย นะ รถเที่ยวลองๆนี่ แต่พอมัวมาพี่ก็ได้
ผมว่าถอยมาจักหน่อยมันก็ออกได้แล้วหู้นี่
ไปอีกไปอีกไปเลยมาไปเลยโอเคโอเคแล้ว
ได้แล้ว
ฮะ
เรียบร้อย เรียบร้อยทั้งสามคันค่ะพี่น้องค่ะ
พูดพูดพูด
ปาดมาแล้วปาด ขอแรงในจักหน่อยรถติดลมค่ะพี่น้อง ข้างหลังนี่ศิลปินก็ต้องระมัดระวัง
วงวงสองเราวันที่เท่าไหร่นะหนู
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ บาไว้เลยนะคะ มองหันไม่ต้องเข้านะคะ
ไหน
เขาอยู่ไปเปิดพูดบ่
เปิดใส่หรอ
โรงเรียนบ่ปกติเขา
จักแล้ว
ถ้าเราปีนเขาก็ปีนโรงเรียน
รถใหญ่ก็ติดเรียบร้อยแล้วหน้าจม
เอาอันใหญ่ก่อน
พี่เพียวสวัสดีครับ
คันใหญ่ก็หน้าจม
โอ้ก็ผอมลงสบา
เมียใส่งานดู
มาแล้วค่ะ
ใส่เสื้อตัวใหญ่ซื้ออ้วนคือเก่า
เมียใส่ยกน้ำออกจากคอกวัว
อีกยี่สิบคนได้อยู่มั้ง
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันอาจสิยาวในคลิปนี้ ไปเอารถอีหลาขึ้น
ผมว่านี่ไม่ต้องไปไหนเลย จอดอยู่นี่ไม่ต้องออก
ไปแล้ว
จอดเยอะผมมาอยู่เนี่ย
ไอ้เขาอยู่คันไหน
พูดค่ะคันรถตู้ค่ะ อยู่กับหลังมาสั่น มันมาบ่ได้
เอาคันไหนก่อน เที่ยวคนเดียวคือดอก
ให้เพิ่นถอยออกมาก่อนยังไงเขาไปติดไหม ติดทางเนี่ยมันสูงยากให้เพิ่นถอยออกมาก่อน
ว้ายตุสิเข็นจังไหนล่ะแห้งหนูท่อแม่งกระบี่นี่
ให้เพิ่นถอยออกมาก่อนจะคอยเขาไป
ป๊าดจมเลย
ติดทางเนี่ยมันสูงยากถอยออกมาก่อนถอยเขาไปติดไหม
รถใหญ่กระจม พร้อมค่ะพี่น้อง
สามคันเลย
โอ้ยอีพอลูกแห้งติดคัก
สวัสดีครับ
อีพอลูกล่องเครื่องล้อ
เที่ยว
อยู่มือเดียว
แม่นแล้วแม่โก้ เบิ่งอยู่
มาลุ้นกันค่ะพี่น้องค่ะ
มันก็มีแนวจับกันที่ไหนที่จับ
รถดาว โฟกัสโฟกัส ทีมงานเยอะแยะมากมาย
กบได้
กำลังหนุ่ม
ปอมแปมเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน
แปมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
โอ้บาย ไปแล้ว เย้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะทุกคน ใช้เวลาแค่นาทีเดียว แล้วคันนี้ล่ะ <laughs> อย่าทิ้งกันนะเลยค่ะพี่น้องคะเรียบร้อยค่ะรถอีหลาไปเรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ